สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Nuch Story นะคะ วันนี้นุชพาทุกคนนะคะอยู่ที่วัดสมานรัตนารามค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาไหว้พระทำบุญขอพรค่ะ ตอนนี้เราขับรถมาในวัดแล้วนะคะ พอดีเราจะไปจอดนะคะ ด้านหลังนะคะ ใกล้ๆโบสถ์นะคะ ทุกคนดูเลยค่ะ อันนี้ก็จะผ่านนะคะตลาดนะคะร้านค้ามากมายนะคะ คนเยอะมากค่ะวันนี้นะคะ เพราะเป็นวันหยุดนะคะ ก็คนก็มาขอพรนะคะ วัดสมานรัตนารามเนี่ยนะคะ อยู่ระหว่างอำเภอบางคล้าแล้วก็อำเภอคลองเขื่อนค่ะ ติดริมแม่น้ำบางปะกงเลยนะคะ ทุกคนอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เป็นวัดที่มีพระพิฆเนศนะคะ ปางนอนเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะคะ นี่เลย องค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขนะคะ สูงเนี่ย สิบหก เมตร ยาว ยี่สิบสอง เมตรนะคะ เมื่อกี้เราขับผ่านมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาไหว้พระขอพรนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็หาที่จอดรถแล้วนะคะ อุ้ยเห็นน้องช้างด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ เข้ามาข้างในนะคะ คนก็จะเยอะแล้วก็แน่นมากเลยนะคะอ่ะตรงนี้นะคะ เราจอดรถเสร็จแล้วก็จะมีทำบุญเลี้ยงแพะด้วยนะคะ จากนั้นนะคะก็สามารถนะคะ ให้อาหารแพะได้นะคะ ก็จะมีหญ้าให้ตรงนี้นะคะ ถัดนั้นนะคะเราก็เดินมาก็จะเจอหลวงพ่อโตนะคะ ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือพระธาตุอินแขวนจำลองนะคะ หลวงพ่อองค์ดำนะคะ พระพุทธรูปประจำจังหวัดนะคะ ประดิษฐานจังหวัด องค์นี้นะคะ อยู่ในโบสถ์นี้เลยนะคะ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในฉะเชิงเทราค่ะ เป็นปางหลวงพ่อประทานพรขอโชคขอลาภนะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่เลยค่ะ สามารถเข้าไปได้เลยนะคะ โบสถ์นี่เก่าแก่มากเลยนะคะ ทุกคนก็คือขลังมากค่ะ เข้าไปนะคะก็รู้สึกถึงความสงบร่มเย็นนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถ ไหว้พระนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพวงมาลัยให้นะคะ ก็กราบนะคะ หลวงพ่อนะคะที่ ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์เก่าแก่ตรงนี้นะคะ เราก็มาขอพรนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเราเองนั่นเองนะคะ ให้เรามีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะคะ ตรงนี้ขอสิ่งใดก็สำเร็จรวดเร็วนะคะ คนเยอะมากเราก็ท่องเที่ยวแบบว่า รักษานะคะ เว้นระยะห่างด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถขอพรได้เลยนะคะ ในนี้ผู้คนก็จะเข้ามาขอพรเยอะมากนะคะ มีเซียมซีให้เราเสี่ยงทายนะคะ นุชก็ขอ บูชานะคะ หลวงพ่อโตนะคะ ใกล้ๆนะคะ ได้กราบนมัสการนะคะ องค์พระพุทธรูปหลวงพ่อโตนะคะ ใกล้ๆตรงนี้นะคะ โบสถ์ก็จะสงบเงียบนะคะ ผู้คนก็จะเยอะมากเลยนะคะ บางคนนะคะ อาจจะเดินไม่ครบเพราะว่าวัดสมานเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ ก็อาจจะไม่รู้ว่าตรงนี้นะคะ จะมีโบสถ์นะคะ ของหลวงพ่อองค์ดำอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาถ่ายภาพได้นะคะ วันนี้เราจะเที่ยวแบบว่าเดินแบบอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดนะคะ ก็พาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้เห็นบรรยากาศนะคะ จะได้ มาทำบุญนะคะที่วัดสมานรัตนารามนี้นะคะ ไปกันค่ะ จากนั้นออกมาจากหน้าโบสถ์นะคะ ก็ขอตีระฆังนะคะ เพื่อให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ทำอะไรก็ให้มีคนรู้จักนะคะ ในสิ่งที่ดีที่งามนะคะ ด้านหน้าโบสถ์นะคะ ทุกคนจะมีพระ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ทุกคนองค์ องค์นี้เลยนะคะ องค์ใหญ่นะคะ ก็สามารถนะคะที่จะมากราบไหว้นะคะ บูชาขอพรนะคะ ท้าวเวสสุวรรณได้เลยนะคะ ตอนนี้คือร้อนมากเลยนะคะ ก็ ผู้คนก็จะมาขอพรเยอะมากนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างศรัทธานะคะ ขอสิ่งไหนหากได้สิ่งนั้นนะคะ ก็จะกลับมาไหว้ท่านอีกนะคะ ตรงนี้นะคะก็ เราสามารถขอได้นะคะ การค้าขายนะคะ ความรุ่งเรืองนะคะ ในหน้าที่การงานนะคะ ก็สามารถขอท่านได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้านหน้าโบสถ์ก็คือจะอยู่ด้านหลังนะคะ ถ้าใครนะคะไม่รู้นะคะ ก็นุชแนะนำเลย ก็เดินอ้อมมาด้านหลังที่นุชมาจอดรถนะคะ ก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงจุดนี้นะคะ จากนั้นเราเดินถัดมานะคะ ก็จะมีให้อาหารช้างค่ะ ให้อาหารช้างแล้วก็สามารถที่จะถ่ายภาพกับช้างหรือว่า จะ ขี่ช้างก็ได้นะคะ ตรงนี้เขาจะมีบริการให้อยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเขาจะมีควานช้างนะคะ ดูแลแล้วก็ ดูแลความปลอดภัย เรียกได้ว่านะคะได้ทำบุญนะคะ ให้อาหารน้องช้างเราก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ควานช้างก็จะดูแลให้นะคะ ตรงนี้ถ้าใครอยากถ่ายภาพให้อาหารก็สามารถทำได้เลยนะคะ มีจุดถ่ายรูปเยอะมากค่ะทุกคน อันนี้เป็นจุดที่แบบว่านุชเดินผ่านแล้วก็ขอเก็บภาพนะคะ เผื่อมาฝากทุกคนว่าวัดสมานนะคะ มีจุดถ่ายภาพ มีจุดไฮไลท์เยอะมาก มีจุดทำบุญนะคะ นี่เราก็ได้หล่อเทียนนะคะ มองไปตรงจุดนี้นะคะ เราจะหล่อเทียนพรรษาก่อนที่เราจะ ไป ไหว้พระนะคะ ที่อยู่ดอกบัวนะคะ กลางแม่น้ำนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ วิวก็จะดีมากเลยนะคะ ทุกคน ติดแม่น้ำบางปะกงนะคะ อันนี้เห็นบรรยากาศนะคะ การใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรพระร้อยแปดนะคะ ก็จะมีเยอะมากนะคะ ใครอยากแบบว่ามีกินมีโชคมีลาภนะคะ ก็ทำบุญเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นมหามงคลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะ หนุนนำเรานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ฮวงจุ้ยที่ดีนะคะ เขาก็จะมีดอกบัวนะคะ กลางแม่น้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะลงไปนะคะ ไหว้นะคะ ดอกบัวกลางแม่น้ำตรงนี้นะคะ นี่เลยบรรยากาศดีมากนะคะ ขอเก็บภาพก่อนนะคะทุกคน บรรยากาศคือแบบฟินมาก คือจุดถ่ายภาพไฮไลท์เยอะมาก แล้วคนเยอะมากเลยนะคะทุกคน คนแบบเยอะจริงๆเลยค่ะ ที่นี่ก็จะมีที่ทำบุญคือแบบเยอะมากนะคะ นอกจากนะคะ เขาจะมีพระพิฆเนศพิฆเนศนอนเสวยสุขแล้วยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระธาตุอินแขวนจำลองหรือหลวงพ่อองค์ดำนะคะ พระพุทธรูปประจำจังหวัดนะคะ ประดิษฐานจังหวัดละหนึ่งองค์ของหลวงพ่อโตใหญ่ที่สุดในฉะเชิงเทราเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นการประทานพรนะคะ โชคลาภและให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่เลย คือขอสิ่งใดสำเร็จรวดเร็วนะคะ ดังปาฏิหาริย์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ปางประธานนะคะ บุตรแห่งโชคลาภและประทานการงานการเงินนะคะ องค์ปฐมต้นแบบนะคะ องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศ องค์ท้าวมหาพรหมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ พระราหูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอีกด้วย เมื่อเรามายืนที่นี่แล้วก็ควรไหว้ให้ครบนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต นอกจากนี้นะคะ ยังมีบริการล่องเรือชมแม่น้ำบางปะกงนะคะ มีร้านอาหารอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น การไหว้พระทำบุญนะคะ สามารถเดินไหว้พระเวียนรอบได้เลยนะคะ นุชก็ขออนุญาตนะคะที่จะไหว้ ทำบุญนะคะ ไหว้พระเดินล้อมรอบนะคะ ดูบรรยากาศของวัดสมานนี้นะคะ ทุกคนดูนะก็จะมองไปก็จะเห็นพระพิฆเนศนะคะ และเห็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ นี่เลยก็คือสวยมากค่ะ เราก็เก็บบรรยากาศนะคะ ถ้ามากลางวันก็อากาศร้อนนิดนึงนะคะ วันนี้แดดจัดมากเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขาบอกว่าตำแหน่งที่ตั้งของวัดสมานเนี่ยอยู่ตำอยู่ในตำแหน่งฮวงจุ้ยมงคลมาก ก็คือเป็นฮวงจุ้ยถุงเงินถุงทองค่ะ วัดสมานรัตนารามเนี่ยเดิมทีไม่ค่อยมีคนรู้จักนะคะ ว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ ตำบลไหนนะ มีความสำคัญอย่างไรนะ แต่มีหมอดูท่านหนึ่งเคยดูไว้ว่าวัดแห่งนี้ ทึมๆแล้วผู้คนไม่รู้จัก แต่มีของดีนะคะ ต่อมาได้มีพระหนุ่มองค์หนึ่งมาบวชที่วัดนี้ ท่านได้ภาวนาไว้ว่าจะพัฒนาวัดอันเป็นบ้านเกิดของท่านนะคะ ของท่านให้เจริญเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป เพื่อเผยแพร่สืบทอดพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเวลาสิบกว่าปีค่ะ เพราะฉะนั้นความตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ได้ลั่นวาจาไว้ ก็เป็นไปอย่างที่ราบรื่น วัดได้พัฒนาไปแบบก้าวกระโดดนะคะ เพราะว่าท่านได้สละแรงกายแรงใจและก็สติปัญญาค่ะ เกินกว่าวัยของท่านมากยิ่งนัก ปัจจุบันวัดสมานรัตนาราม นะคะ ไม่ได้รู้จักเฉพาะในหมู่คนไทยในประเทศนะคะ แม้แต่ต่างประเทศทั่วโลกก็ยังรู้จักค่ะ ผู้คนเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วันละหลายหมื่นคน ยิ่งทำให้วัดพัฒนาไปได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ นี่เลย นะคะ สุดยอดเลยนะคะ ใครได้มานะคะก็จะรู้สึกถึงแบบว่า เอ่อ ความความขลังนะคะของวัดนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นศาลเจ้าศาลจีนนะคะ บริเวณด้านหน้าของพระพิฆเนศเนี่ยจะมีปูนปั้นรูปหนูอยู่สองตัวอย่างที่เห็นนะคะ ชื่อว่าหนูมุสิกะซึ่งเป็นต้นห้องของพระพิฆเนศนะคะ ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวต่อแถวยาวยืนกระซิบที่รูปปั้นหนูนั้น เชื่อว่าถ้าอยากได้สิ่งใดขอพรสิ่งใดให้สมหวัง ให้ไปกระซิบที่หูหนู แล้วหนูจะทำนำสิ่งที่เราขอนั้นไปบอก ท่านพระพิฆเนศให้ประทานสิ่งที่ต้องการกลับมา และที่สำคัญอย่าลืม ตัดสินบนหนูด้วย โดยการทำบุญใส่ตู้ที่วางไว้ด้านหน้า มีเคล็ดลับอีกอย่างในการขอพรคือ เวลาไปกระซิบบอกนะคะ บอกท่านหนูเนี่ย ให้เราเอามืออีกข้างอ้อมไปปิดรูหูของท่าน หนูอีกข้างด้วย ทั้งนี้เพราะป้องกันการ ทั้งนี้เพราะว่าป้องกันการฝากขอพรจะไม่เข้าหูซ้ายทะลุออกไปหูขวานั่นเองนะคะ ภายใต้ฐานพระพิฆเนศก็จะมีห้องจัดแสดงวัตถุมงคลนะคะ ได้เปิดให้ประชาชนเข้าชม แต่วันนี้นุชไม่ได้พาทุกคนเข้าชมนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะ ตรงนี้นะคะเราเดิน ออกมาด้านนี้ก็นะคะ ก็จะเป็นตลาดนะคะ มีสินค้ามากมายนะคะ ทั้งสองฝากฝั่งเลยนะคะ ก็คือสินค้าเยอะมาก มีทั้งของฝาก มีทั้งอาหารนะคะ มีทั้งผลไม้ มีทั้งเสื้อผ้านะคะ นี่ค่ะทุกคน คือเยอะมากเลยนะคะ แล้วคนก็เยอะมากนะคะ พื้นที่กว้างมาก สามารถรองรับได้ มีจุดนั่งพักนะคะ สำหรับผู้สูงอายุนะคะ มีจุด รถนะคะ รถเข็นนะคะ ให้ผู้สูงอายุได้ยืมใช้ได้นะคะ ตรงนี้คนก็เยอะมากเลยนะคะ ใครได้มาแล้วนะคะ นุชก็มาขอรีวิวนะคะ ให้ดูว่าพื้นที่ตรงนี้มีอะไรบ้างนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็สามารถที่จะแวะเวียนนะคะ มาขอพรได้เลยนะคะ ใครมาที่นี่ก็ไม่พลาดที่จะ มาขอพรเทพเจ้าแห่งความรู้ความสำเร็จทางด้านการศึกษาเล่าเรียนตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงินความรักนะคะ ปัดเป่าอุปสรรคทุกภัยหรือแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ และภายในวัดสมานนี่ก็ยังเป็นที่ประดิษฐานนะคะ พระพิฆเนศนี่แหละที่สวยที่สุดเลยนะคะ นี่เลย ตอนนี้ก็พาทุกคนนะคะ ได้เดินชมตลาดนะคะ นี่เลยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดสมานนะคะ ก็จะมีอยู่ สิบ แห่งด้วยกัน นุชอาจจะเดินไม่ครบนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อโต หลวงพ่อองค์ดำ หลวงพ่อประธานพร ไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิม พระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศปางปาฏิหาริย์ร้อยแปดนะคะ แล้วก็พระราหูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ทุกคนค่ะ ใครมาแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะมาขอพรนะคะ พระ พิฆเนศนะคะ แล้วก็ขอพรนะคะ พระราหูนะคะ ลอดนะคะ ถวายของดำนะคะ พระราหูได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน มาแล้วก็ประทับใจมากเลยนะคะ นำบุญมาฝากทุกคนนะคะ ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็แวะมาทำบุญนะคะ ที่วัดสมานนะคะ รัตนารามนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะ นุชเนี่ยก็ได้มาลอดท้องช้างก็บอกถ้าวนขวาสามรอบให้เอาสิ่งดีๆเข้ากับตัวเอง หากวนซ้ายสามรอบก็คือเอาสิ่ง ไม่ดีในตัวของเราออกไปนะคะ นี่นุชก็จะวนขวาก่อน เอาสิ่งดีๆนะคะ อ่ะ อันนี้นุชวนซ้ายนะคะ เอาสิ่งไม่ดีในตัวออกไปก่อนนะคะ สามรอบนะคะ แล้วก็วนขวาสามรอบเพื่อเอาสิ่งดีๆเข้าตัวเองค่ะ นี่เลยนี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะ เป็นการเดินลอดท้องช้างนะคะ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ ทำบุญได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าค่ะ ลากันไปด้วยการลอดท้องช้างนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ มีเวลาก็มาทำบุญได้ค่ะ